ห้องนั้นเสียงระฆังแผ่วดังยามค่ำคืน แสงเทียนนวลชื่นนำทางใจ ปีเก่ากำลังผ่านพ้นไป เชิญมาร่วมใจ สวดมนต์ข้ามปี
ขอเชิญญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน ร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี และจุดตะคัน เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ณ วัดโสภาราม ตำบลสามเรือน อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเริ่มพิธีตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป เริ่มพิธีสวดมนต์เจริญจิตภาวนา จนข้ามไปถึงวันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาเที่ยงคืน ขอเชิญร่วมบุญใหญ่ ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตจำนวน หก รูป และร่วมพิธีจุดตะคัน หนึ่งหมื่น ดวง โดยท่านสามารถบูชาดวงละ เก้าสิบเก้า บาท เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และยังเป็นแสงส่องธรรม เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยจุดตะคันบริเวณลานหน้าหลวงพ่อพระพุทธบารมีศรีสุโขทัย ร่วมสวดมนต์ทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขตลอดปีใหม่และพบกันที่วัดโสภาราม ขอเจริญพร
เชิญพี่น้องร่วมใจกราบพระสวดมนต์ ให้บุญล้นล้น ตามใจให้เบา อธิษฐานสิ่งดีนำพาชีวิตของเรา ปีใหม่ขอพรจากฟ้า ให้สุขทุกอย่าง ท่อนจบปีเก่าผ่านไป ปีใหม่ก้าวมา ด้วยใจศรัทธาเติมไฟสร้างฝัน เชิญทุกคนมาร่วมบุญพร้อมกัน สวดมนต์ข้ามปี เสริมสิ่งดีให้ชีวิต